แพ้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 แผลก่อนหน้านี้นี่สะกดไม่เป็นคำว่าแพ้แต่พอสะกดได้ทีนึงพอสระแอไม่โทรแพ้นี่ ยับเยินวนลูปจะไปชนะทำไมเปเชไลป์ซิกเนี่ยชนะมาอย่างสวยงามให้แฟนๆก็ปลื้มใจก็มาแพ้อาร์เซนอลแพ้แบบไม่มีทรงเลยไม่พอนะบุกไปแพ้บาซักเซเฮียเองนะไอ้นั่นก็ทีมบ๊วยของกลุ่มนะก็อมบ๊วยกันเก่งปากเปิดแก้มเกิ้มตุยไปหมดเหนื่อยใจจะบ่นบอกเลยตรงนี้เอ้ยแฟนบอลอย่างเรามันก็ต้องอดทนนะเนาะก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าบอร์ดบริหารมันไม่ support เต็มที่แต่โอเล่มันก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะเรื่องซื้อใจนักเตะเรื่องความมุ่งมั่นของนักเตะแล้วแท็กติกก็ไม่ดีแก้เกมก็ไม่ดีแก้ผ้านี่ไม่รู้ไม่เคยลองภาพรวมแล้วก็พาแฟนๆเพลียฉันก็ไม่อยากจะบ่นหรอกแต่ก็นี่ก็คอนเทนต์ใหม่ไงอย่าให้เจ๊บ่นเอาซะหน่อยแล้วกันแล้วเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เจอเอเวอร์ตันนะอันเชมก็แพ้มารัวๆเหมือนกันดูแล้วนะถ้าแพ้อีกนะเผลอๆมีเด้งนะวันอาทิตย์อ่ะหรือเด้งหลังเกมเลยก็ไม่รู้นะโปเชติโน่เขาก็ว่างงานอยู่นานแล้วถ้าเกิดมีทีมใหญ่ๆทาบทามไปก็อาจจะไปทำงานก็ได้ล่าสุดเขาก็ให้สัมภาษณ์แล้วไงบอกว่าอยากจะกลับมาทำงานฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นเด็กเก็บบอลบ้าไงผู้จัดการทีมต้องรอดูว่าจะจบยังไงนะโอเล่กับยูไนเต็ดแต่เจ๊มองว่าใช้เงินไปขนาดนี้ทำทีมมา2ปียังไม่มีทรงพูดยากเนาะหลายคนก็ save โอเล่หลายคนก็โอเล่เอาเจ๊มองว่าอะไรก็ได้ whatever ได้หมดนะบอกตรงนี้เลย Que sera sera whatever will be will be คือดูแล้วมันไม่ได้เป็นที่โอเล่คนเดียวมันเป็นทั้งระบบอะไรแกว่านักเตะมันก็เพี้ยนเพี้ยนนะ3วันดี4วันไข่ <laughs> 4วันไข้บางวันก็จะเล่นดีก็เล่นดีขึ้นมาเลยเป็นพระเอกเลยบางวันเล่นไม่ดีอย่าว่าแต่เป็นผู้ร้ายเลยตัวประกอบมึงยังเป็นไม่ได้เลยบอกเลยนะโอเล่ก็เห็นใจนะเขาเป็นตำนานนะเจ๊ก็รักเขานะแต่ว่าตำนานบางคนก็เหมาะกับเป็นตำนานไม่เหมาะกับการคุมทีมนะไบรอันร็อบสันเงี้ยพอลสโคเงี้ยแกรี่เนวิลเงี้ยก็เห็นแล้วทำงานเป็นผู้จัดการทีมไม่ work แต่เป็นตำนานกูรูไปแล้วก็เป็นไปอะไรเงี้ยโอเล่อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นตอนนี้จะลุ้นแชมป์มาตัดไปเพราะเจ๊ไม่ได้คิดถึงการลุ้นแชมป์อยู่แล้วแต่น้อยสุดเล่นให้มันมีทรงเล่นให้มันน่าเชียร์คนที่ทำให้ยูไนเต็ดเละมาถึงทุกวันนี้นะส่วนตัวเจ๊นะหลุยฟานเก่าปรัชญาบ้าบอคอแตกอะไรวะ DKR แม่งได้บอลเยอะกว่ากองหน้าอีกถ้ายังวนลูปแบบนี้เจ๊ว่าโอกาสรอดยากแต่ก็ไม่แน่นะถ้าวนลูปไปอย่างนี้จนจบฤดูกาลแล้วได้ติด top four เหมือนเดิมก็ได้ทำต่ออีกอะเชื่อเถอะเพราะตอนนี้บอร์ดบริหารยูไนเต็ดอาจจะคิดแค่อยากจะให้ทีมไปเล่นแชมเปี้ยนลีกทุกปีเพราะว่าแชมเปี้ยนลีกมันเป็นขุมเงินมหาศาลไงไม่ได้แชมป์ก็ไม่เป็นไรถ้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วได้เข้ารอบลึกๆในฟุตบอลถ้วยเท่านั้นเอ็ดวูดเวิร์ดก็พอใจแล้วแต่แฟนบอลไม่พอใจไง นั่นแหละก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแล้วกันอย่าให้เจ๊บ่น